Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผม Nick Rider นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ Yamaha อาร์ เจ็ด กับ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยครับ อันแรกเลยมาไล่ดูที่ชุดหน้านะครับ ชุดหน้าของ อาร์ เจ็ด อาร์ เจ็ด หรือ อาร์ เซเว่น นะครับ จะเป็นไฟหน้าจะเป็นหลอดอ่าโปรเจคเตอร์ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีไฟ daylight นะครับ ไฟ daylight อยู่ข้างๆนะครับเนี่ยให้ความหล่อนะครับ ผมว่าไฟ daylight ชุดนี้หล่อกว่าของ อาร์ หก นะ แล้วก็ส่วน หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ส่วน หกห้าศูนย์ อาร์ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ full นะครับ ไฟสูงจะอยู่ตรงกลางนะครับนี่นะ อ่า มาดูเรื่องระบบการสะเทือนหน้านะครับ การสะเทือนหน้าของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ก็จะเป็นโช้คหน้าของโชว่านะครับ ที่ขนาดแกนก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่จะเป็นสีออกชาๆนะ ไม่ใช่สีทองนะครับ นี่หัวโช้คนะครับ ปรับไม่ได้นะครับ มาดูของ Yamaha อาร์ เซเว่น นะครับ อาร์ เซเว่น ก็จะเป็นโช้คหน้าของ เค วาย บี นะครับ นี่ครับสีแกนเป็นแกนเอ่อกระบอกสีดำนะครับดูกระบอกสีดำแต่ที่เด็ดของ อาร์ เจ็ด คือสามารถปรับอันนี้ครับ High กับ Soft ได้นะเพื่อน ว้าว โคตรเจ๋งนะฮะดูฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ดูอ่าแฮนด์แฮนด์ของ อาร์ เซเว่น นะเพื่อนๆจะมองดู ผมจะให้เปรียบเทียบระหว่างแฮนด์ อาร์ เซเว่น กับ หกห้าศูนย์ อาร์ ดู ความองศาแฮนด์ผมว่า อาร์ เซเว่น จะเหมาะกว่านะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตกว่านะครับเอามาดูชุดระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกของอ่าหกห้าศูนย์ อาร์ จะเป็นชุดหน้าจะเป็นดิสคู่นะครับ ปั๊มจะเป็นของนิชชินนะครับ ให้ความโดดเด่นสวยงามนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่ครับของ อาร์ เจ็ด ก็จะเป็นดิสคู่นะครับ แล้วก็เป็นเบรกเป็นปั๊มดาวนะครับ แต่ดูขนาดจานดิสนะครับของ อาร์ เซเว่น มันจะดูเล็กกว่าของ R หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับเนี่ยดู พูดถึงเครื่องยนต์เครื่องยนต์ของ r7 จะเป็นเครื่องยนต์สองสูบ cross-chain crankshaft ซึ่งมีพื้นฐานอ่าเครื่องยนต์เดียวกันกับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ ส่วน หกห้าศูนย์ อาร์ ก็เพื่อนๆก็คงรู้นะครับว่าเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเรียง inline ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำทั้งสองรุ่นนะครับ นี่นะครับ ระบบคลัตช์ ระบบคลัตช์ก็จะเป็น คลัตช์สายเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ หน้าจอที่ให้มานะครับ หกห้าศูนย์ อาร์ ก็จะเป็นหน้าจอ Full แอล ซี ดี นะครับ ซึ่งบอกค่อนข้างที่จะ ครบเหมือนกันนะครับ ครบครันนะครับ เนี่ยบอกครบนะครับ นี่ผมไปติดออปชั่นเสริมคือมีการสะบัดมานะครับ ขนาดถังนะครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วน r7 มาดูหน้าจอ หน้าจอนะครับปุ๊บเวลาเราเปิดเราจะเห็นโลโก้สัญลักษณ์จะเป็น อาร์ เจ็ด นะครับ ซึ่งให้ความโดดเด่นสวยงามนะครับ มาดูปั๊มบน ปั๊มบนของ ตัว หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ จะเป็นของ Nissin นะครับ เป็นปั๊ม Nissin ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะ แต่ที่เด็ดคือของ r7 น่ะเพื่อนๆ ได้ปั๊ม Brembo จากโรงงานเลยนะดูนี่ Brembo นะครับพร้อมเนี่ยอีกอย่างนี้ผมชอบนะนี่เลย นะครับ อ่า เป็นกระปุกแบบปั๊มลอยนะ แฮนด์นะครับ จับแบบ ใต้แผงคอเหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับ เห็นไหม นี่ครับ มาดูข้างๆรถ มิติตัวรถนะครับ มิติตัวรถของ r7 จะรู้สึกว่ามันเพรียวกว่า แต่ส่วน หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ มันจะเป็นอ่าตามเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเครื่องยนต์สี่สูบเนาะมันจะดูท้วมๆอ้วนๆนะครับ องศาท้ายดูท้ายนะฮะนี่คือให้ดูเปรียบเทียบกันเลยนะฮะท้าย อาร์ เจ็ด มีความสปอร์ตกว่า เยอะนะครับ แต่รู้สึกว่าความรู้สึกของ อาร์ เจ็ด ผมคล่อมดูแล้ว ให้ feeling แบบไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้อารมณ์สปอร์ต อีกอย่างหนึ่งนะครับ กระทุ้งหลังของ r7 นะครับ จะเป็น Brembo นะเผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะครับ swing arm ให้รูปทรงแบบ อ่าความซิ่งอะครับเนี่ยความซิ่งนะครับ swing arm เท่ นะนี่โอ้ปั๊มตัวกระปุกเบรกขึ้นมาไว้ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มานะครับ
กำลังจะเปลี่ยนยางพอดี
นี่นะฮะอ๋อเปลี่ยนยางนะฮะ
ใส่สายฟ้าสองร้อย
อ๋อใส่สายฟ้าสองร้อยใช่ไหมช่าง
แมน
โอเคนะนี่ข้างหลังก็จะเป็น Nissin นะครับ นี่นะครับ Nissin ส่วนอ่าโช้คหลังโช้คหลังนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่านะ แต่ของ r7 จะเป็นวางองศาแบบนอน แต่ของ หกห้าศูนย์ อาร์ มันจะเฉียงเฉียงนิดนึง ไม่นอนไม่ถึงกับนอนนะ มาดูข้างหลังนะ ข้างหลังก็จะเป็นท้ายแบบดูเลย ให้ดูอันนี้จอดพื้นไล่เลี่ยกัน แต่ของ ห้าศูนย์ อาร์ จะขยับเข้าไปนิดนึงนะ ของผมใส่ยางเบอร์ร้อยเก้าสิบนะ นี่คือยางน่าจะเป็นเบอร์ร้อยแปดสิบนะครับ ไฟท้ายเหมือนกับยกอ่าชุดไฟท้ายของ อาร์ หก มาเลยนะครับ ชุดไฟท้ายของ อาร์ หก ถามว่าการซ้อนอ่าคนซ้อนก็อาจจะลำบากเล็กน้อยดูดิ ดูมือผมนะครับเนี่ย เข้ามือนี่เองนะฮะส่วน หกห้าศูนย์ อาร์ ถ้าเกิดไม่ใส่ข้อบอร์ดเนี่ยผมบอกเลยมันเหมือนกับ ทุกอย่างมาดีหมดแล้ว แต่มันมาตายที่ท้ายท้ายมันสั้นสั้นแบบมันเหมือนกับตัดลงมาเลยนะเพื่อนๆ นะครับ ส่วนปั๊มหลังก็จะเป็น Nissin เหมือนกันนะครับ Nissin เหมือนกัน วงล้อวงล้อก็น่าจะเท่ากันแต่ของ r เจ็ด มันจะมีลักษณะ เป็นสีล้อสีน้ำเงินจากโรงงานนะครับเนี่ย นี่ครับสีน้ำเงินจากโรงงาน อันนี้น้องเขาใส่ท่อเดิมนะ ที่เพื่อนๆเห็นนะชุด อ่าพักเท้าเป็นของเดิมนะ ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรนะ เป็นพักเท้าที่มันทรงทรงแบบว่า เหมือนกับเกียร์โยงอ่ะเออทรงซิ่งไง หกห้าศูนย์ อาร์ ก็เหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าเป็นรถทรงสปอร์ตทั้งคู่นะครับ แต่ ถามว่าคันไหนดีคันไหนแรงกว่ากันนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่พิจารณานะครับ ว่าจะใช้งานยังไง รถที่ ใช่คือรถที่ชอบนะครับ เราซื้อรถเราซื้อมาใช้เองนะครับ บางคนเขาอาจจะชอบอ่าหกห้าศูนย์ อาร์ บางคนจะชอบ อาร์ เจ็ด ก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบของใครของมันนะครับ ก็ผมไม่สามารถ อ่าตัดสินได้ว่าคันไหนดีกว่าคันไหนแรงกว่านะครับ ขึ้นอยู่ที่คนขับนะครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่ เฟรมเรื่องเฟรมเรื่องอะไรก็ มีความกิมมิคเล็กๆน้อยๆแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆไม่เยอะ นะครับ แต่ก็พอแบบว่า ถามว่าหลาย ๆ ช่องเขาทำคลิปแบบว่าไปซัดกันมาแล้วนะครับ ก็หาดูนะครับ แต่ช่องผมก็ไม่ได้ซัด ผมไปทดสอบมาแล้ว อาร์ เจ็ด ก็ถือว่าเหลือๆเวลาขี่เกียร์ห้ายังมีรอบให้เล่น มี torque แบบว่าบิดเป็นมาบิดเป็นมาอยู่ ส่วนห้าหกหกห้าศูนย์ อาร์ ต้องลากรอบเล่นรอบสักหน่อย หรือว่าเป็นเพราะรถผมที่มันอ่ายังไงอ่ะ มันใช้งานนานแล้วนะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ แต่ว่าเห็นคลิปว่าคลิปนี้มีสาระและความบันเทิงก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนิกไรเดอร์นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ